ถ้าท่านส่งสัญญาณทีวีขึ้นมาแสดงว่า ท่านอยู่ภายในบริเวณนี้
บรรยากาศตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหมาดูคนนะครับเกินเกินพันไปแล้วสามพันแล้วอยู่ข้างล่างอีกนี่นี่ยังไม่เจ็ดโมง
เขย่าวงการพระใหม่อีกครั้งหนึ่งรุ่นเจ้าสัวพันล้านเป็นสีสันวงการพระใหม่อีกรุ่นนะครับที่ตอนนี้ได้รับกระแสตอบรับอย่างท่วมท้นและก็ทุกคนมารอสั่งจองกันอย่างมากมายวัตถุมงคลรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกรุ่นที่พี่บอยท่าพระจันทร์นะครับทำการจัดสร้างและก็เป็นทานสาธารณกุศลนะครับเพื่อมอบให้กับโรงพยาบาลจะมอบเงินสิบล้านบาทบรรยากาศโดยรวมตอนนี้ก็คือคึกคักกันมากตั้งแต่เช้าแล้ว
คือนี่คือบรรยากาศของของคนที่เข้ามานะครับแล้วก็เราแจก wristband เพื่อให้เขายืนยันตัวตนว่าเขามีหมายเลขนะครับเพื่อเดี๋ยวผมจะประกาศว่าใครได้พระชุดไหนก็เอาเงินมาจ่ายตาม มูลค่าของพระชุดนั้นนะครับ
สำหรับทุกท่านนะครับ นั่งอยู่ประจำโต๊ะที่เราได้จัดไว้นะครับ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ของเราจะเดินแจก ตามโต๊ะที่ท่านนั่ง เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
วันนี้เดินทางมาจากนครสวรรค์เลยนะครับมาจองนะครับปิดตาพังพระกาฬของคุณบอยท่าพระจันทร์นะครับต้องบอกว่าผมว่าผมมาเร็วเลยนะแต่ว่า เขามาตั้งแต่ห้าโมงเย็นเมื่อวานโอ้โห
มาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
สี่โมงเช้าเมื่อวานค่ะ
มาตั้งแต่สี่โมงเช้า วันแรกๆเลย
ก็ไม่แรกหรอกอาศัยวิ่งไหวอ่ะ
ที่ที่ได้มาอยู่ตรงนี้คือวิ่งเร็ว
วิ่งเร็วค่ะมานี่พูดมานี่เลย
วิ่งวิ่งมาไอ้ไอ้ตอนชั้นสองนี่ เหนื่อยมากแล้วก็ขึ้นมาข้างบน
วันนี้กะไว้จะเอารุ่นไหนไปเนี่ย
ก็ รุ่นไหนก็ได้ ขอได้เช่าไปบูชา
เมื่อกี้เห็นคนแอบรับกันเต็มเลย
ครับก็เรียกว่ามา ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับเราเห็นบรรยากาศแล้วนะครับว่ามาอยู่ด้านหน้าเลยนะครับตั้งแต่ห้างยังไม่ได้เปิดเลยนะครับพอเปิดมาก็เรียกว่า มากันอย่างเยอะแยะมากมายนะครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วและได้ยินเสียงสัญญาณนี้และเข้าใจกติกาแล้วขอเรียกทุกท่านปรบมือหน่อยครับผม พร้อมแล้วนะครับตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะ คุณบอยท่าพระจันทร์กำลังจะจับหมายเลขแล้ว
ติดมาแล้วติดมาแล้วติดมาแล้ว
ผมไม่ได้จับเลยที่ตัวเองแสดงว่าดวงมาจริง เลขอะไรครับท่านอัยการเจ็ดศูนย์แปดครับขอเรียกใครมีลิฟต์แมนเจ็ดศูนย์แปดยกมือขึ้นแล้วเดินออกมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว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  โอ้เยี่ยมมากเจ็ดศูนย์แปด
เจ็ดศูนย์แปด
เอาละเจ็ดศูนย์แปด
เอามา
ขอดูหน่อย ห้าหนึ่งสามนี่ไง
ห้าหนึ่งสามห้าหนึ่งโอเคโอเค
ห้าหนึ่งสามมาแล้ว
โอเคอ่ะต่อเลย
ก็ด้วยด้วยผู้สร้างผู้สร้างเขามีมี เอฟ ซี เยอะใช่ไหมครับแล้ววัตถุประสงค์ที่เขาจะไปทำเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสาธารณประโยชน์ ใช่ไหมครับคนก็เลยแห่กันมาจากจากด้วยศรัทธาแล้วก็ชื่นชอบในตัวคุณบอยด้วย
เป็นไงบ้างได้คนแรกเลย
ดีใจครับตื่นเต้น
แล้วรู้จักพี่บอย
ติดตามมานานแล้วครับพระที่พี่บอยสร้างเจตนาดีรุ่นนี้ดีแน่นอนครับ
พี่บอยสร้างเล่นทุกรุ่นอยู่แล้วครับแน่นอนครับ ชื่อนี้ไม่มีเสียบอยท่าพระจันทร์ไว้ใจได้ครับ
เมื่อเช้ามาหกโมงครึ่งครับบรรยากาศเป็นไงบ้างคึกคืนดีทุกรุ่นเลยก็ฝากติดตามด้วยนะครับรุ่นนี้ เต็มระบบรุ่นนี้เล่นเต็มคาราเบลแน่
ตอนนี้เราได้ชุดนะครับลัง ลังลุ้นนะครับบวกมาได้ห้าลัง หน้ากากทองคำสองเหรียญและได้ชุด นี่เลยครับหนึ่งเดียวในงานนี้ฮะปฐมบท
ได้มาลังลุ้นสิบสองแล้วลังทองคำสองครับ
โอ้
ครับแล้วก็หน้าทองคำกรรมการ
ไม่แบ่งให้ใครเลยเหรอ
ครับ
ได้ทองคำแล้วก็ลังลุ้นรอกรรมการอยู่ครับตอนนี้
เป็นไงบ้างรุ่นนี้
โอ้โคตรมันเลยครับเดินซื้อหัวใจ
ทุกปีที่พี่บอยไปเนี่ย แกต้องไปกราบหลวงองค์พ่อทุกปีนะครับ ครับก็ล่าสุดผมก็ไปแกก็ ก็เห็นเห็นตากล้องถ่ายมีมีพระอาทิตย์แบบเขาเรียกทรงกฎใช่ไหมใช่ฮะ ก็ให้ท่านรับรู้แล้วฮะ ว่าเรามีทีมงานได้รับอนุญาตการจัดสร้างเรียบร้อยนะ
วันนี้นะครับ หนึ่งพัน คนหมดภายใน เจ็ดโมงเช้า หมดเลยว่าก็รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่สวยมากๆนะฮะ การแกะบอกเลยว่าผลงานของพี่บอยนะฮะคือสุดยอดจริง
ๆบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ทั้งมวลสารนะฮะทั้งรายการต่างๆที่เรามาสร้างเนี่ยครั้งที่แล้วว่าสุดแล้วครั้งนี้สุดที่สุดนะฮะนะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมบอกได้เลยห้ามพลาดเด็ดขาด
ชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าร้อนแรงที่สุดแล้วก็อยู่ในกระแสแล้วก็อยู่ในความต้องการของผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคลสำหรับเจ้าสัวพันล้านรุ่นโพธิสัตว์พังพระการรุ่นนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในการจัดสร้างครั้งนี้คุณบอยท่าพระจันทร์หรือคุณอรรถวัฒน์สิริสิทธิธงชัยได้เตรียมการแล้วก็รังสรรค์มวลสารทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะจัดสร้าง องค์พ่อพังพระการให้สมบูรณ์ที่สุดเข้มขลังที่สุดนะครับแล้วก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นของขวัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ให้กับผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคลในพุทธคุณของสายองค์พ่อจตุคามและท้าวพังพระการครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันที่เปิดจองครั้งแรกในวันที่ห้าเดือนห้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับถือว่าเป็นเป็นการเปิดจองครั้งแรกที่ต้องบอกว่าคนมาเยอะแบบถล่มทลายนะแค่มาช้ากว่าเดิมนิดเดียวเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะเรียกว่าเรากำหนดไว้ที่ หนึ่งพัน คิวนะครับ หนึ่งพัน คนที่ที่เราจะเปิดให้รับจองนะครับแต่ปรากฏว่าน่าจะมากันสัก สามถึงสี่พัน คนได้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ผมยังคิดเลยว่า หนึ่งพัน คนน่าจะใช้เวลาประมาณในการต่อคิวหรือการครบ หนึ่งพัน เนี่ยน่าจะใช้เวลานะอันนี้เดานะครับสัก สองถึงสาม ชั่วโมงสัก สิบโมงคือจบหมด หนึ่งพัน แต่ทีนี้ไม่ใช่ฮะผมมาถึงนี่หกโมงห้าสิบนะผมเริ่มเจ็ดโมง หกโมงห้าสิบนี่คือเต็มหมดแล้วพันคิวต้องบอกกันว่าภาพรวมวันนี้บอกตรงๆว่าเกินคาดนะครับแล้วเราก็ไม่คิดว่ามันจะมาถึงเจ็ดโมงปุ๊บเต็มหมดแล้วหกโมงห้าสิบนี่คือเต็มหมดแล้วนะผมไปเดินเจอพี่ท่านหนึ่งโดยที่ไม่รู้จักกันครับเจอมาทักแล้วก็มาทักผมว่าคุณบอยเนี่ยมาตอนนี้ทันไหมผมบอกว่าทันแน่นอนทันแน่นอนเพราะว่ามันเพิ่งหกโมงห้าสิบเองปรากฏว่าขึ้นบันไดเลื่อนมาเต็มแล้ว ครับก็เราเราจะมีการปลุกเสกนะครับในวันที่สิบหกนะครับกรกฎาคมวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะสิบหกเนี่ยคือที่วัดพระธาตุนะครับส่วนสิบเจ็ดหลักเมืองนครศรีธรรมราชส่วนวันที่สิบเก้าเนี่ยก็จะเอาพระเนี่ยไปพีทะเลนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของการทำน้ำมันเสือเนี่ยเรากำลังดูฤกษ์ดูยามอยู่เนื่องจากเป็นพิธีสำคัญนะจะต้องเป็นฤกษ์ยามที่สำคัญจริงๆเลยครับคือต้องบอกก่อนว่าชุดนี้ผมดำเนินการจัดสร้างแบบสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับเพื่อให้ออกมาดีที่สุดตามแบบฉบับของดั้งเดิมนะครับก็คือสาเหตุของการที่มีหลายวันเพราะว่าเราเราดูฤกษ์ดูยามของเวลานั้นๆนะฮะเพื่อที่จะสอดคล้องกับเหรียญพังพระกาฬที่เราจัดสร้างนั่นเองครับแล้วก็ในส่วนของคนที่ได้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า โชคดีนะในวันนี้ หนึ่งพัน ท่านแรกเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยประกาศรายชื่อศูนย์จองนะครับเนื่องจากมิจฉาชีพมันเข้ามาเยอะ แบบเต็มระบบจริงๆคุณโพสต์อะไรปุ๊บมันก๊อปปี้หมดทุกอย่างเลยไม่ว่าผมจะโพสต์หน่วยจองไปปุ๊บใช้ชื่อหน่วยจองยี่สิบหน่วยสมมุตินะฮะยี่สิบหน่วยหน่วยจองชื่อใน A ถึง Z ทุกอย่างครบหมดใส่เบอร์โทรศัพท์ถูกต้องแต่เขาไปเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เพื่อเป็นเบอร์เขาหมดเลยทุกคนเพื่อหลอกลวงให้คนโอนเงินนะครับต้องบอกว่ามิจฉาชีพมาทุกรูปแบบจริงๆครับผมก็โปรดระมัดระวังด้วยนะครับเรื่องของมิจฉาชีพเดี๋ยวไงผมจะแจ้งกลับไปว่าใครแบบไหนอะไรยังไงเบอร์อะไรนะครับ